สนับสนุนโดย Exclusive Journey The best way to fly The great way to travel เอส เค Vogue We Expert Face Skin พบกันที่เซ็นทรัลพระรามสอง เซ็นทรัลพระรามสาม และซีคอนสแควร์
นี่พวกแก สอบเมื่อกี้เป็นไงกันบ้างอ่ะ
โอ้ยอย่าพูดถึงมันเลย คอจะกลายเป็นยีราฟไปแล้วเนี่ย โอ้ยเจ็บ
เออ ใช่ เนี่ยนะ ฉันมองไปโต๊ะนั้นที โต๊ะนี้ทีจนหัวฉันน่ะจะหลุดออกจากบ่าแล้วล่ะค่ะคุณค่ะ
แก ไม่ใช่หลุดอยู่อยู่แล้วหรอ
อุ้ยตาย นี่ว่าคนจะไม่ปอบไปยะ แต่ว่าไปแล้วอ่ะ ก็หมั่นไส้ครูเด็กสุดานะ เดินไปเดินมาแถวโต๊ะเราอ่ะ การล่อของฉันเลยไม่สำเร็จเลยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ยว่าแต่นางโสยังไม่ออกมาเหรอเนี่ย มันทำอะไรของมันอยู่วะ
เออมันไปไหนอ่ะนั่นสิแก ฉันเห็นมันทำเสร็จตั้งนานแล้วนะ มันรออะไรอยู่อ่ะ
สงสัยมันต้องเอาเต็มแน่เลยแก
โอ๊ย จะเอาเต็มกันทำไมนะ สอบขำๆก็พอได้มั้งอ่ะ เนาะ
เอ๊ะ อะไรยังไงคะคุณขานางเอ ไหนบอกว่าทำไม่ได้ทำไมไม่บอกฉัน อารมณ์เสีย
แก ฉันกลัวฉันทำคะแนนมันไม่ดีเลยอ่ะ
ใจเย็นแกทำดีที่สุดแล้วแหละ เอาโสทำอะไรอยู่นะจ๊ะ
อ๋อ ท่องคาถากาแม่นอยู่นะจ๊ะ
ฮะ คาถากาแม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีด้วยเหรอไอ้คาถากาแม่นอะไรอ่ะ
มีสิจ๊ะ
เลิก จากสำนักไหนยะ
อ๋อ พอดีฉันอเดปเอานะจ๊ะนางพัดสอนฉันมาอีกที
บาบาร่า
เชิดใส่ค่ะ
เบะปากใส่ค่ะ
ดัดจริต
อีต่อแหละ
เบตาน
หมอกกลวง
เชิด
เชี่ย กูบอกให้มึงหันมาหากูบ่อยๆไง นี่กูเรียกจนกูปากจะฉีกแล้วเนี่ย มึงไม่หันมาหากูเลย
คนมันตั้งใจทำอยู่ดีกว่า กูก็จะทำมาให้พวกมึงลอกนั่นแหละ
เออ แล้วพลอยกับไอ้บิ๊กอะ แม่งเชื่อได้ปะวะ
กูไม่แน่ใจว่ะ
เอ้า
กูไม่รู้เหมือนกันว่ะ
อือหือเหี้ย กูลอกไปเต็มแม็กเลย
ฮะจริงอะ
มึงก็ตั้งใจทำเองบ้างดิวะ บางข้อก็ง่ายๆเอง
กูก็ทำเองอยู่ แต่กูก็ลอกไปเยอะอะ
อืม
แล้วไอ้วุฒิไปไหนวะ กูเห็นมันออกจากห้องเป็นคนแรกเลย สงสัย มันแอบซุ่มไปอ่านคนเดียวเหรอมั้ง
มึงจะอ่านหรือมึงจะนอนเนี่ย
นอนนาน
เจริญ อ่ะ จะยืนอ่านแทนเหรอวะ
เปล่า กูจะไปเดินเล่นอ่ะ
อ้าว
อ่านตอนนี้แม่งไม่เข้าหัวอะ เดี๋ยวกูมานะเว้ย
นี่หยุดอีนัท คะแนนสอบออกมาไม่ดีอ่ะ ครูจะให้สอบแก้ตัวใหม่ไหมอ่ะ
มันมันก็น่าจะมีนะแก
เฮ้ยมันยากนะแก เอางี้ไหม เราไปบนกันดีไหมแก
เออ ก็ดีนะ ไปบนกันไหม
แล้วแกจะบนอะไรกันจ๊ะ
ถ้าฉันสอบผ่านนะ ฉันจะทาลิปสติกสีแดง เดินไปโรงเรียนเลยค่ะ
ฉันนะนะ ก็ใส่กระโปรงมาเรียนจ้า โถ
ทุย เอาดีๆกว่านี้ไม่ได้เหรอฮะ
แกสองคนมีปัญญาคิดแค่นี้เหรอ
นี่ฉันคิดซะที่ไหนยะ แกสองคนนั่นแหละคิด อยู่ปลอก
แกประชดกันยับ
โอ้ยแกฉัน
คิดว่า
แล้วมึงจะเอาไงต่อวะ กูว่า มึงกลับบ้านเถอะ ไม่ใช่กูไม่อยากให้มึงนอนด้วยนะเว้ย แต่ แต่ กูก็เข้าใจหัวอกพ่อแม่ ที่เป็นห่วงลูก มึงเข้าใจมึงเว้ย หกสิบแปดสาย แม่กูโทรมา
I would like to eat noodle.
But I want I want to eat a hamburger.
อืม เราว่าใช้ would like ดีกว่ามาก แบบมันจะได้ดูสุภาพมากกว่า
Would like หรอ เดี๋ยวเอาใหม่นะ I would like to eat a hamburger.
And then when are you going?
ไปไหนดีนะ งั้นเอางี้ I'm going to school.
เว้ย Do you like it?
Yes, I really like it. I like to study very much.
Oh, oh no, I don't believe it.
แล้วทำไมถึงไม่เชื่อเราอ่ะ
อืมไม่รู้สิ เราว่าเธอน่าจะเป็นคนชอบเที่ยวมากกว่านะ
ไม่ขนาดนั้น ปกติอะเราเป็นคนเรียนเก่ง
เออ ย้ายมาจากห้องคิง ก็ต้องเรียนเก่งสิ เนาะ
เราว่าย้ายมาจากห้องคิงอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งอย่างเดียวอ่ะ เก่งอย่างเดียวไม่เท่ ต้องหล่อแบบเราด้วย
<laughs> เธอนี่เป็นคนตลกเหมือนกันเนาะ
ความน่าจะเป็น ง่าย
ไอ้มิตร
ๆให้กูสอนให้ไหม
จะสอนให้ทำไม กูทำได้แล้ว
อ๋อเหรอเอาดิทำดิ
เดี๋ยวค่อยทำ พักอยู่
แต่ข้ออื่นที่มึงทำอยู่เนี่ย ผิดหมดเลยนั่นน่ะ
โอ้ย กูก็แค่ขีดขีดเขียนเขียน ไม่ได้ตั้งใจจะทำด้วยซ้ำ
ฟอร์มจริงนะมึงเนี่ย คนเขาอุตส่าห์จะสอน ไปก็ได้วะ
เฮ้ยเฮ้ยมานั่งนี่มา
แค่นี้ไหนดูดิอืมเอาของกูมาก่อนลืมว่ะเฮีย
อ้าว
ไม่ได้ด่ามึงหมายถึงกูเนี่ยลืม
ว้ามึงตื่นซะละ
อะไรวะมึง
หึ เป็นไรปะเนี่ยหน้าซีด
กูแค่ง่วง
ๆโห มึงตัวร้อนนะเนี่ยเป็นไข้ว่ะ
ไม่เป็นไรหรอก กูแค่เดินตากฝนอ่ะ เดี๋ยวกินยาแล้วก็นอนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย
เออเอองั้นเดี๋ยวกูไปหาหนังสืออ่านก่อนละกัน
อืมอืม
ทำไมไม่รอมาจากหน้าห้องสมุดเลยล่ะ อีมานพัดจน เสียดายนะแกไม่ได้ดูเลย
เสียแผนหมดเลยอ่ะ
จะเสร็จแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ดังด้วยฮะ
ขออนุญาตนะคะ มารยาทหัดมีบ้างนะคะ
โทษทีนะที่หลังเราจะมาเบาๆอ่ะ แต่เราก็อยากดูบ้างอะไรบ้างอ่ะ
อุตตา
ก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ในชีวิตไง
ไม่เบาเลยนะจ๊ะนิว
เอ้า ก็คนเรามันก็ต้องอยากกันหมดทุกคนไม่ใช่หรอ
ว้าย
ฉันว่านะ แกไม่ถึงวัยหรอกที่ต้องเรียนรู้อะไรแบบเนี้ย
แต่ว่า นิวควรจะต้องหัดต้องสอนอีกเยอะจ้ะ เอาเป็นว่านิวเดินตามพวกเราก่อนนะ เพราะช่วงเนี้ย นิวจะต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะจ้ะ
เคยได้ยินไหมจ๊ะที่เขาบอกว่า เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะจ๊ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะจ๊ะนิว ถ้าเกิดเมื่อไหร่อ่ะนิวอยากหรือนิวหิว ก็มาปรึกษาพวกเราได้นะจ๊ะว่าการที่อยากกินผู้ชายอ่ะต้องทำยังไง ใช่ไหมจ๊ะพวกเธอ
ขออนุญาตนะคะ แล้วก็นี่เอาไปอ่านนะคะ เรื่องมารยาทน่ะ มีไว้ซะบ้างติดตัวนะคะ
เพื่อจะทำให้ชีวิตเธอดีขึ้น แล้วก็ได้กินผู้ชายกรุบกริบกรุบกริบแซ่บๆอย่างพวกเราไงจ๊ะ
อย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าไม่ใช่มือโปร
แต่ก็น่าเสียดายเนาะ ไม่น่าพลาดเลยอ่ะ
โอ๊ย
ดูสิไปแล้วอ่ะ
ตายแล้วพูดแล้วฉันก็อารมณ์ค้างโอ๊ยวารีดำเดินจริงๆกับคุณแข
กำลังแบบ
ฉันว่านะนะ พวกเราไปจัดการกับระเบียบสังคมของตัวเองดีกว่าปะไม่ไหวแล้วอ่ะ
โสระยาเธอเป็นอะไรเนี่ย
อ๋อเปล่าจ้าเดี๋ยวนะทำไมล้ำหน้าออกมาขนาดนั้น
ไม่ใช่
กางเกง
แล้วอะไรอยู่ในกางเกง
ไปกันเถอะโสระยาไม่ไหวแล้วจ้า
คงจะแบบมาเต็มเนาะ
คงจะฉ่ำเลยนะเธอ
อย่างเงี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าวารีดำเนินเรียกว่าวารีไหลทะลัก
เดี๋ยวอีกหน่อยระวังพจสารสั่งวาดเลยยา
ไปสิ
ไปไปไป
ไป
ไป
แหม ไม่เบาเลยนะยา
พูดอะไรกัน
เอาไม่ไปหรอ
กินไม่หาเลยแก โอ๊ยว่าแล้วฉันก็หิวตายแล้วเดี๋ยวคืนนี้ไปซื้อกินดีกว่าแก